จะเป็นยังไงเมื่อเธอหลงทางอยู่ในป่าดงดิบ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าลึกลับ สัญชาติสเปนของทาง Netflix เรื่อง Tragic Jungle ป่าวิปโยค หนังปี สองพันยี่สิบ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ ณ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ขณะกลุ่มคนงานกำลังฟันต้นซาโปดิลาอย่างขมักเขม้นอยู่นั้น คนงานคนหนึ่งก็ได้ยินเสียงลิงร้องครวญคราง เขาจึงหยุดมือ พร้อมบรรยายว่า จงเรียนรู้ความลึกลับของผืนป่า จงฟังสิ่งที่คุณมองไม่เห็น ป่าให้อะไรเราได้มากมาย แต่มันก็ออกไปจากเราได้อย่างง่ายๆเช่นกัน แล้วภาพก็ตัดมาที่แอกเนส คนนำทางได้พาเธอและเพื่อนเดินทางในป่าทึบ ชายแดนระหว่างเม็กซิโกกับเบลิส หรือเขตอาณาจักรมายาในอดีต ซึ่งเพื่อนก็สงสัยคนนำทาง ว่าทำไมไม่ถางป่าให้เดินสะดวกสะดวก เขาเลยบอกว่าถ้าทำอย่างนั้นมันจะทิ้งร่องรอย และถูกตามได้โดยง่าย ทำให้เธอและเพื่อนต้องเดินทางด้วยความยากลำบาก แถมตกดึกฝนก็ยังตกลงมาอีก รุ่งเช้าก่อนออกเดินทาง แอกเนสก็พบว่าเพื่อนกับคนนำทางกำลังมีอะไรอะไรกัน ทำให้เธอตกใจมาก ระหว่างหยุดพัก เพื่อนก็ถามเธอว่าทำไมถึงต้องหนีการแต่งงานกับคนอังกฤษ เนื่องจากหมอนั่นรวยมาก ซึ่งถ้าเป็นหล่อน หล่อนจะปล่อยให้เขาควบคุมได้สัก สองถึงสาม ครั้ง จากนั้นหล่อนจะควบคุมเขาแทน เพราะพวกผู้ชายก็เป็นแบบนั้นทุกคน แต่หล่อนก็ตอบแต่เพียงว่า เธอทำแบบหล่อนไม่ได้ครับ ด้านคนอังกฤษ มันให้พรานนำทาง พามันไปหาแอกเนสที่บ้าน ซึ่งก็พบว่าเธอหนีไปแล้ว แต่อย่างน้อยๆ พรานก็ได้เศษผ้าเก่าๆของเธอมา มันจึงนำผ้าไปให้หมาดม เพื่อที่จะใช้หมาตามเธอ ด้านคนนำทาง เขาพาแอกเนสกับเพื่อนออกเดินทางต่อด้วยเรือ เพื่อกลบร่องรอย ซึ่งเพื่อนก็สงสัยคนนำทางอีก ว่าทำไมไม่หลบหนีไปเม็กซิโก เขาเลยบอกว่าที่นั่นมันอันตราย และด้วยอากาศเย็นกำลังดี แอกเนสเลยเผลอหลับไป แต่ก็ต้องตกใจตื่นเพราะเพื่อนเรียก เนื่องจากคนอังกฤษกับลูกน้องได้ตามมาอย่างกระชั้นชิดด้วยเรือยนต์ คนนำทางเห็นอย่างนั้นเลยบอกให้ทั้งหมดกระโดดน้ำไปขึ้นฝั่งทันที เมื่อหนีไปขึ้นฝั่งได้ เพื่อนก็พบว่าคนนำทางถูกยิงตายไปแล้ว ทำให้หล่อนตกใจมาก ส่วนแอกเนสก็ตกใจเช่นกัน เพราะได้ยินเสียงปืนอีกนัด จึงหันไปดูเพื่อน แล้วพบว่ากระสุนเฉี่ยวเข้าไปที่คอหล่อน ซึ่งพอเห็นว่าคนอังกฤษยังตามมาอย่างไม่ลดละ เธอก็จะวิ่งหนีเข้าไปในป่า แต่ก็ถูกลูกน้องของมันยิงเข้าไปที่ท้องจนล้มฟุบไป ด้านคนอังกฤษเพื่อความแน่ใจ มันเลยสั่งให้พรานขึ้นฝั่งไปดูว่าตายหมดหรือยัง พรานจึงขึ้นฝั่งไปดู แต่ยังไม่ทันที่จะได้เข้าไปใกล้ๆ พรานก็พบจระเข้ตัวมหึมากำลังขึ้นมาจากน้ำ พรานตกใจมากจึงรีบหนีกลับมาก่อน ด้านแอกเนส เธอพบว่าตัวเองแค่บาดเจ็บเล็กน้อย จึงหันไปคุยกับเพื่อนที่ยังไม่ตาย โดยบ่นถึงเรื่องที่หล่อนผ่านผู้ชายมาหลายคน ต่างจากเธอที่ไม่เคยผ่านมือผู้ชายมาก่อนเลย ซึ่งเธอก็คุยกับเพื่อนไปเรื่อยๆ จนหล่อนค่อยๆเงียบไป ดังนั้นรุ่งเช้าเมื่อแอ็กเนสเห็นเพื่อนแน่นิ่งไปแล้วเธอก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากับเพื่อนและออกเดินทางต่อด้านกลุ่มคนงานขณะกำลังมาทำงานชายที่อายุน้อยที่สุดก็ไปเจอแอ็กเนสนอนหมดสติอยู่ดังนั้นเขาจึงนำเรื่องนี้ไปบอกทุกคนทำให้ทุกคนอึ้งไปแล้วก็สันนิษฐานว่าเธอน่าจะเป็นหมอดูได้จากเสื้อผ้าสีขาวที่เธอใส่ แล้วหัวหน้ากลุ่มก็นำเชือกมามัดเธอเพราะไม่รู้ว่าเธอมาจากไหนพร้อมกับเตือนทุกคนว่าอย่ามาแตะต้องเธอเป็นอันขาดจากนั้นลูกน้องแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปทำงานต่อ ตกดึกพวกคนงานก็พูดคุยกันถึงเรื่องผู้หญิงและเดากันไปต่างๆนานาว่าเธอคือใครมาจากไหนและพาใครมาด้วย หัวหน้าที่เห็นทุกคนกำลังตื่นตระหนกจึงบอกกับทุกคนว่าพรุ่งนี้จะออกไปตรวจสอบรอบๆให้เพื่อความสบายใจ ซึ่งกลางดึกนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งจะเข้ามาปล้ำแอ็กเนสไฟซันหนึ่งในกลุ่มคนงานจึงลุกขึ้นมาหันปลายกระบอกปืนไปที่ชายคนนั้นทำให้มันต้องหยุดและกลับไปนอนต่อครับ รุ่งเช้าหัวหน้ากับไฟซันก็ไปสำรวจรอบๆซึ่งก็เดินกันอยู่นานจนพบกับเพิงที่พักแต่มันก็ร้างไปแล้วดังนั้นหัวหน้าจึงกลับมายังที่พักและปลุกแอ็กเนสขึ้นมาถามว่าคนเหล่านั้นเป็นใคร แต่เธอก็ไม่เข้าใจภาษาที่พวกเขาพูดนั่นเป็นเพราะเธอพูดภาษาอังกฤษแต่คนพวกนี้พูดภาษาสเปนหัวหน้าที่คิดว่าเธอเป็นพยาบาลจึงเปลี่ยนให้เธอมารักษาน้องเขยที่ป่วยอยู่แทนแล้วก็สั่งให้ทุกคนกลับไปทำงาน ด้านกลุ่มคนงานงานของพวกเขาก็คือฟันต้นซาโปดิล่าเพื่อนำยางของมันมาทำหมากฝรั่งและขณะทำงานกันอย่างขมักเขม้นหัวหน้าก็ทนไม่ไหวเลยลากแอ็กเนสเข้าไปในป่าและลงมือข่มขืนเธอ ตกดึกพวกคนงานก็พบว่าคนงานหนุ่มได้หายตัวไป จึงเดาว่าน่าจะถูกพวกอังกฤษจับสำร้ายคนงานหนุ่มคงจะบอกไปแล้วว่าพวกเราอยู่ที่ไหนทำให้ทุกคนอึ้งไปเพราะกลัวจะถูกขโมยหมากฝรั่งไปด้วยนั่นเองทว่าความจริงแล้วคนงานหนุ่มตกต้นไม้และถูกเสือลากไปกินต่างหากดังนั้นวันต่อมาทุกคนก็ออกเดินทางตามหาพวกอังกฤษอย่างระมัดระวังโดยจับแอ็กเนสมัดไว้เพื่อเป็นตัวประกันด้วย ด้านพรานกับลูกน้องที่มาตามหาแอ็กเนสขณะกำลังจัดเตรียมที่พักลูกน้องคนหนึ่งก็หันไปเห็นแอ็กเนสทำให้เขาตกใจทันใดนั้นพวกคนงานก็กระหน่ำยิงเข้าใส่พวกอังกฤษพรานที่ไหวตัวทันจึงสั่งให้ทุกคนหลบหนีออกมาแต่ก็สูญเสียคนไปเป็นจำนวนมากต่างกับพวกคนงานที่สูญเสียคนไปแค่หนึ่งคนตกดึกพวกคนงานก็ยังคงอึ้งกับการจากไปของเพื่อนคนงานไฟซันเลยบอกให้ทุกคนลืมลืมเรื่องนี้ไปซะโฟกัสถึงเรื่องเงินที่จะได้จากนายจ้างดีกว่าแต่คนงานคนหนึ่งก็บ่นว่าเงินมาน้อยไปถ้าเทียบกับการสูญเสียแล้วก็ทะเลาะกันยกใหญ่จนหัวหน้าบอกกับทุกคนว่าช่างหัวมันพรุ่งนี้เราจะข้ามชายแดนและขายหมากฝรั่งให้กับพวกขายของเถื่อนซึ่งน่าจะได้เงินดีกว่า อีกอย่างเราก็มีระเบิดที่ยึดมาได้จากเพิงร้างด้วยและคงจะทำให้เราสบายไปอีกนานแม้บางคนจะกลัวนายจ้างออกตามล่าแต่สุดท้ายก็เห็นด้วยกับหัวหน้าทว่าพอเริ่มเมาคนงานคนหนึ่งก็จะเข้าไปข่มขืนแอกเนสแต่ก็โดนเธอสะบัดออกมาทำให้มันเสียหน้าจึงยกมีดขึ้นมาหวังจะฆ่าเธอเพื่อนๆเลยห้ามมันพร้อมกับไฟซันที่เล็งปืนไปที่มันด้วยแต่มันก็ยังรั้นไฟซันจึงยิงมันตาย รุ่งเช้าก่อนออกเดินทางขณะแอ็กเนสกำลังล้างเลือดที่เปิดอยู่เต็มหน้าไฟซันก็มาปลดเชือกให้เธอแล้วทุกคนก็เดินทางข้ามชายแดนโดยมีเธอเดินทางไปด้วยซึ่งก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเพราะกลัวนายจ้างจะตามมาซึ่งคนงานก็บรรยายด้วยว่าทุกคนต้องการจะครอบครองแอ็กเนสแต่เธอก็เหมือนควันไม่มีใครจับเธอได้ โพลบค่ำขณะทุกคนกำลังพักผ่อนทุกคนก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์จึงรีบดับไฟเพราะคิดว่านายจ้างกำลังตามล่าอยู่คนงานคนหนึ่งที่กลัวมากจึงเล่าให้ทุกคนฟังถึงเรื่องที่นายจ้างโหดขนาดไหนเพราะเคยรู้มาว่าถ้าใครหักหลังหรือคิดไม่ซื่อนายจ้างจะจับมันมัดไว้กับต้นไม้และให้มดมากัดจนตายเมื่อเล่าจบหัวหน้าก็หัวเราะออกมาเพราะคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระทุกคนจึงหัวเราะตามและบรรยากาศก็กลับมาดีอีกครั้งส่วนแอกเนสเธอรู้สึกดีกับไฟซันจึงเดินไปอ่อยเขาให้เขาตามมาแล้วก็มีอะไรอะไรกันและพอเห็นว่าหัวหน้าจ้องมองพวกเธออยู่เธอก็ทำหน้าตาเยาะเย้ยหัวหน้าด้วย รุ่งเช้าเมื่อคนงานเห็นพวกลิงร้องจึงตามเสียงไปแล้วก็พบกับศพของไฟซันจึงนำร่างของเขาไปทิ้งไว้ที่บึงน้ำเล็กๆครับเมื่อออกเดินทางกันต่อหัวหน้าก็ดีใจที่พบกับแพกลางแม่น้ำหัวหน้าจึงให้คนงานบางส่วนไปซ่อมแซมเพื่อที่จะได้พาทุกคนข้ามแม่น้ำโดยจะต้องข้ามหลายรอบเพราะของเยอะทำให้คนงานบางส่วนไม่พอใจเนื่องจากอยากจะไปรอบแรกนั่นเองซึ่งพอซ่อมแซมเสร็จหัวหน้าก็ให้คนงานชุดแรกไปพร้อมกับม้าส่วนหัวหน้าก็เดินมาตรวจตาความเรียบร้อยซึ่งตอนนี้น้องเขยก็เริ่มจะไม่ไหวจึงขอร้องให้หัวหน้าฆ่าเขาซะแต่หัวหน้าก็ไม่ได้ตอบอะไรต่อมาพอหัวหน้าข้ามแพมารวมกับทุกคนที่เหลือบนฝั่งระหว่างทางทุกคนก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เรือทำให้คนงานที่ตาบอดข้างหนึ่งคิดว่าเจ้านายกำลังมาตามล่าและหัวหน้าพาพวกเขาหลง หัวหน้าจึงหันมาตวาดว่าเราหนีมาได้หลายไมล์แล้วตั้งหากดังนั้นอย่ามาฟุ้งซ่านและพูดให้คนอื่นสับสนจากนั้นก็เดินทางกันต่อ ด้านคนงานตาบอดเขาที่เดินตามแอกเนสก็จ้องมองเธอและต้องการจะมีอะไรอะไรกับเธอ พอเธอรู้ตัวเธอก็หันมามองเขาด้วยสายตาที่หยาดเยิ้มแต่พอเขามองลงไปที่ขาของเธอกลับพบว่าขาของเธอเหมือนกับไก่และวัวทำให้เขาตกใจจึงวิ่งหนีเข้าไปในป่าส่วนทุกคนที่เห็นเขาก็งุนงงซึ่งแองเนสที่เห็นอย่างนั้นก็ยิ้มออกมาอย่างสะใจ ขณะคนงานสองคนกำลังกระซิบกันว่าหัวหน้าน่าจะพาเราหลงทาง คนงานอีกคนก็ปลอบว่าก็ดีจะได้มีคนหาน้อยลง และก็บอกให้เดินทางกันต่อได้แล้ว โดยมีเสียงบรรยายด้วยว่า คนที่สนใจเธอ ตามเธอมักจะจบชีวิตลง ด้านคนอังกฤษมันได้พาลูกน้องมาเพิ่ม และยังคงตามหาแองเนตยังไม่ลดละ แล้วก็พบกับเบาะแสอะไรบางอย่าง จึงเดินทางขึ้นบก โดยให้พรานเป็นคนนำ แล้วก็พบกับคนงานตาบอดที่นอนหมดแรง โดนมดกัดกินตามร่างกาย โดยความสงสาร พรานจึงปลิดชีพเพื่อให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน ด้านคนงานทุกคนได้ยินเสียงปืนของพรานเลยตกใจมาก เพราะคิดว่าเจ้านายกำลังตามล่าทุกคนอยู่จริงๆ ตามที่คนงานตาบอดบอก หัวหน้ารู้อย่างนั้นจึงสั่งให้ก่อไฟและมาดักรอแทน ซึ่งคนงานหนุ่มคนหนึ่งที่กลัวตาย จึงแกล้งทำเป็นถูกจับเพื่อเจ้านายจะไว้ชีวิตครับ ด้านกลุ่มของคนอังกฤษ เมื่อพรานเห็นควันไฟก็บอกให้ทุกคนย่องเข้าไปดูอย่างเงียบๆ ซึ่งพอเข้ามาในระยะยิง หัวหน้าก็ยิงพรานจนล้มลง แล้วก็ตะโกนบอกทุกคนวันนี้ไม่ใช่กลุ่มนายจ้าง แต่เป็นกลุ่มคนอังกฤษ จึงเกิดการยิงต่อสู้กันขึ้น ซึ่งหนึ่งในคนงานก็หนีไปได้ ส่วนคนงานที่เหลือนั้นก็ถูกยิงตายจนหมด ไม่เว้นแม้แต่หัวหน้าด้วย หลังเหตุการณ์สงบลง คนอังกฤษก็พบว่าไม่มีร่องรอยของแอกเนสเลย แถมเธอก็หายไปไหนไม่รู้ จากนั้นก็สั่งให้ทุกคนกลับไปที่พัก และค่อยกลับมาเอาระเบิด พร้อมกับหมากฝรั่งทีหลัง ด้านคนงานที่หนีรอดมาได้ เขาได้บรรยายว่า นี่คือคำสาปของเอ็กซ์ตาบาอิ ปีศาจหญิงในตำนานของชาวมายา ว่ากันว่าเธออาศัยอยู่ในป่า เพื่อหลอกล่อผู้ชาย ไม่มีใครต้านทานเธอได้ และเขาก็คงเป็นหนึ่งในเหยื่อที่ถูกเธอหลอกล่อเช่นกัน ก่อนจบ ภาพก็ตัดมาที่น้องเขย เขาถูกหัวหน้าปล่อยทิ้งไว้ที่ริมแม่น้ำ สักพักเขาก็พบว่าแอกเนตค่อยๆขึ้นมาจากน้ำ และอาแขนชวนเขา เขาจึงค่อยๆก้าวลงน้ำไปกับเธอ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่ชื่อว่าแอกเนส เธอได้หนีจากชาวอังกฤษที่ต้องการแต่งงานกับเธอจนถูกฆ่าตาย ส่วนพวกคนงานก็มาเจอเธอ และคิดว่าเธอยังไม่ตายจึงจับเธอไว้ แต่ด้วยความโลภ ตัณหา ราคะ ก็ทำให้พวกเขาต้องพบกับจุดจบ และโทษไปว่าเธอเป็นปีศาจสาวในตำนาน ทั้งที่จริงๆแล้ว การตัดสินใจที่เลวร้ายทั้งหมดมาจากพวกเขาเอง เพราะถ้าพวกเขาไม่หลงไหลไปกับลาภยศ ตัณหาและราคะ ก็คงไม่ต้องมาพบกับจุดจบแบบนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Tragic Jungle ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้ อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดเจ็ด คะแนน และได้ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ